จุดไหนแม่บ้านจะต้องรื้อไหมนะครับ นี่จะลงควร จุดนี้ ต้องรื้อกันใหม่แล้ว หรือเฉพาะจุดที่ไม่ผ่านนะครับ หรือไม่เฉพาะจุดที่มีปัญหา ในช่วง จุดที่มีปัญหา หรือเฉพาะช่วงที่มีปัญหาเท่านั้น นี่ จุดหนึ่งกัน ต้องหรือไม่ อีกหนึ่งจุด เล็กมาทำไม หนึ่งจุด ตรงนี้นะ ล้มไปแล้วตรงนั้น รับประกันสองปี ถนนรับประกันสองปี จะรื้อเฉพาะช่วงที่ว่า ไม่ผ่านกิน รับประกันสองปีนะครับ ก็จะรื้อช่วงที่ว่าไม่ผ่านเกณฑ์ออก ถนนสายสองวันนี้ก็ เป็นวันที่สิบเอ็ด มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม